สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เจอกับพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้พลอยนะคะก็จะมาแพ็คพัสดุสกุชชี่กันค่ะ โอเคค่ะ งั้นเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นไงบ้างนะคะ ชิ้นแรกนะคะที่สั่งไปนะคะก็จะเป็นฮาร์ดเก๋าค่ะ เนื้อนุ่ม slow นะคะ นี่นะคะ แสงอาจจะสว่างไปนิดนึงเนาะ ของแถมก็จะเป็นดินสอกับยางลบค่ะ ตาม้านะคะ แล้วก็ดินสอตาม้าเรืองแสงนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ส่วนอีกคนก็จะสั่งเป็นไอศครีมค่ะ นี่นะคะ มันนุ่มนะคะ ไม่ slow นะ ไอศครีมสีแดงราดซอสนะคะ ของแถมก็จะเป็นยางลบกับดินสอเหมือนเดิมค่ะ โฟกัสหน่อย นี่นะคะ แล้วก็ดินสอก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ โฟกัสหน่อย ไม่ค่อยโฟกัสอ่ะ นี่นะคะ ตามมานะ สอสีส้มเรืองแสงนะคะ นุ่มๆนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทั้งสองคนนะคะ ที่มาอุดหนุนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ โดนใจกดแชร์ อย่าลืมกด subscribe พลอยด้วยนะคะ บ๊ายบาย